รัฐบาลเปิดโอกาสแม่วัยรุ่นได้เรียนต่อเพื่อคุ้มครองสิทธิตามกฎหมาย และหนุนการปรับทัศนคติทุกฝ่ายเนี่ยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับในรายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลนะครับเขาได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการศึกษาของเยาวชนทุกช่วงวัย โดยได้ออกนโยบายต่างๆเพื่อลดอุปสรรคในการเข้าศึกษา และก็ลดปัญหาการหลุดออกจากระบบ โดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่ตั้งครรภ์นะครับโดยล่าสุดเนี่ย ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 เขาได้เผยแพร่กฎกระทรวงกำหนดประเภทของสถานศึกษาและการดำเนินการของสถานศึกษาในการป้องกันและแก้ไขปัญหาตั้งครรภ์ในวัยรุ่นฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2566 ซึ่งก็จะส่งผลดังนี้ สถานศึกษาใดที่มีนักเรียนหรือนักศึกษาซึ่งตั้งครรภ์อยู่ในสถานศึกษา ต้องไม่ให้นักเรียนหรือนักศึกษานั้นเนี่ยออกจากสถานศึกษาดังกล่าว เว้นแต่เป็นการย้ายสถานศึกษาตามความประสงค์ของนักเรียนหรือนักศึกษาเอง ซึ่งกฎหมายดังกล่าวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้นักเรียนนักศึกษาที่ตั้งครรภ์มีสิทธิ์ได้รับการศึกษาในสถานศึกษาด้วยรูปแบบที่เหมาะสมและต่อเนื่องตามความประสงค์ของนักเรียนหรือนักศึกษานั้นรวมทั้งช่วยในเรื่องของทัศนคติของผู้ปกครองและครูผู้สอนซึ่งทุกฝ่ายเนี่ยก็จะต้องช่วยกันประคับประคอง เด็กเนี่ยให้ได้เรียนต่ออย่างต่อเนื่องจนจบการศึกษา